บำนาญแห่งชาติสูงวัยเดือนละ 3,000 บาท จะทำอย่างไรให้เป็นความจริงวันนี้มีความคืบหน้ามาแจ้งกับพี่น้องทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่แม่ป้าทุกคนนะครับ วันนี้กลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับสำหรับสาระความรู้ข่าวสารดีๆแบบนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ และถ้าท่านเห็นว่าคลิปข่าวสารนี้เป็นประโยชน์ ก็ฝากกดแชร์ออกไปและฝากกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนายเอกด้วยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับกับช่องนายเอกข่าวบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนสิทธิประโยชน์เพื่อพี่น้องปวงชนชาวไทยทุกท่านนะครับและข่าวสารจากทางภาครัฐบาลด้วยนะครับล่าสุดวันนี้ 5 กันยายน 2563 นะครับมากันในเรื่องของบำนาญแห่งชาติเกี่ยวกับผู้สูงวัยที่จะได้รับเงินเดือนหรือเรียกว่าเงินบำนาญเนี่ยนะครับ 3,000 บาทต่อคนต่อเดือนนะครับ ตอนนี้เป็นอย่างไรกันบ้างมีความคืบหน้าไปอย่างไรบ้างแล้วนะครับเดี๋ยวไปติดตามรับชมในคลิปนี้ได้เลยนะครับก็ต้องขอขอบพระคุณข้อมูลจากเพจบำนาญแห่งชาตินะครับที่เป็นแกนนำนะครับในการดำเนินการในเรื่องของพรบ.บำนาญแห่งชาตินะครับ ซึ่งข้อมูลตรงนี้นะครับก็ได้มีการโพสต์ข้อความนะครับเมื่อวานนี้เองนะครับก็ได้บอกว่านะครับเป็นเวลา 323 วันแล้วนะครับที่มีการดำเนินการเรื่องนี้มานะครับหรือ 10 เดือน 18 วันนะครับนับตั้งแต่ประชาชนได้ยื่นริเริ่มเพื่อเสนอร่างพระราชบัญญัติบำนาญแห่งชาตินะครับโดยกฎหมายยังค้างอยู่ในขั้นตอนการรับรองของนายกรัฐมนตรีว่าจะเห็นชอบเสนอเข้าสู่การพิจารณาวาระแรกในสภาหรือไม่นะครับและล่าสุดเมื่อเดือนมิถุนายน 2563 สำนักงานกฤษฎีกาได้บันทึก สำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกา ประกอบร่างพระราชบัญญัติเกี่ยวกับการเงิน วงเล็บร่างพระราชบัญญัติบำนาญแห่งชาติด้วยนะครับ ให้ความเห็นว่า ยังไม่สมควรรับรองร่างพระราชบัญญัตินี้ โดยมีเหตุผลว่าการเสนอให้มีร่างพระราชบัญญัติขึ้นใหม่ที่มีหลักเกณฑ์อย่างเดียวกับกฎหมายที่บังคับใช้อยู่แล้วในปัจจุบัน ไม่มีความจำเป็นโดยอ้างตามมาตรา 77 ในรัฐธรรมนูญและให้เหตุผลไว้ดังนี้ ข้อที่ 1 การจ่ายบำนาญแห่งชาติมีความซ้ำซ้อนกับการจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตามพรบผู้สูงอายุพุทธศักราช 2546 ข้อที่ 2 พรบผู้สูงอายุพุทธศักราช 2546 มีหลักการจัดสวัสดิการดูแลและช่วยเหลือผู้สูงอายุครอบคลุมทุกอย่างแล้ว ข้อที่ 3 กรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติและกรมกิจการผู้สูงอายุ ที่ มีหน้าที่ดำเนินการอยู่แล้วตามพรบผู้สูงอายุนะครับถ้าฟังตามนี้แล้วนะครับก็น่าใจหายเช่นกันนะครับว่า ตอนนี้นะครับยังไม่ รับนะครับ ร่างนี้เข้านะครับในที่ประชุมนั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้นะครับเดี๋ยว ผมจะพาไปดูเส้นทางนะครับ การดำเนินการนะครับของกลุ่มเครือข่ายประชาชนเพื่อรัฐสวัสดิการนะครับที่เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงใหญ่นะครับที่ในการดำเนินการในเรื่องระบบบำนาญแห่งชาตินั้นนะครับตั้งแต่วันที่ 16 ตุลาคม 62 นะครับก็มีผู้แทน 20 คนเนี่ยนะครับยื่นริเริ่มเสนอกฎหมายต่อประธานรัฐสภานะครับต่อมาเมื่อวันที่ 6 พฤษภาคม 2562 นะครับ วันที่ 6 พฤศจิกายน 2562 นะครับได้มีการยื่นรายชื่อประชาชนนะครับจำนวน 14,654 รายชื่อต่อรัฐสภานะครับก็คือในช่วงปลายปีที่แล้วนะครับ ดำเนินการมาจนถึงช่วงต้นปีนี้นะครับก็คือวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 63 นะครับได้ยื่นเรื่องให้กรรมาธิการเนี่ยนะครับสวัสดิการสังคมนะครับพิจารณาและเมื่อวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2563 นะครับก็ส่งร่างพรบให้นายกนะครับพิจารณาเซ็นรับรองนะครับ และต่อมา ในวันที่ 12 มีนาคม 63 นี้นะครับก็มีการยื่นจดหมายที่ทำเนียบนะครับตามความคืบหน้านะครับ และมีความคืบหน้าถัดไปนะครับก็คือในเดือนมิถุนายนนะครับวันที่ 5 มิถุนายน 2563 นะครับตามความคืบหน้า อีกนะครับตามสำนักงานกฤษฎีกานั่นเองนะครับและวันที่9นะครับก็มีคำสั่งนะครับตั้งอนุกรรมการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติบำนาญแห่งชาติขึ้นมานะครับก็นายเอกก็ได้ทำข่าวเนี่ยมาโดยตลอดนะครับสำหรับเรื่องบำนาญแห่งชาตินี้นะครับและในวันที่19มิถุนายนนะครับล่าสุดเลยนะครับมีการประชุมคณะอนุกรรมการนัดแรกนะครับออกมานะครับและ มีการทวงถามนะครับครั้งล่าสุดก็คือวันที่13กรกฎาคม2563นะครับก็เป็นการไปทวงถามนะครับ ที่นายกรัฐมนตรีนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นไทม์ไลน์นะครับที่มีความคืบหน้าออกมาให้ดูกันนะครับว่ามีการดำเนินการอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะครับจนมาถึงณปัจจุบันนี้เลยนะครับสำหรับในเรื่องนี้นะครับ ทางเครือข่ายนะครับประชาชนเพื่อรัฐสวัสดิการนะครับก็ยังขอยืนยันต่อดังนี้นะครับ ข้อที่1นะครับแม้กฤษฎีกานะครับ จะมีความเห็นไม่สนับสนุนร่างพรบบำนาญแห่งชาติแต่ความเห็นของกฤษฎีกา เป็นเพียงคำแนะนำตามหน้าที่คือการเป็นที่ปรึกษาด้านกฎหมายแก่รัฐบาลและหน่วยงานราชการกรณีหาก รัฐบาลโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเห็นความสำคัญและเห็นปัญหาของกฎหมายเดิมคือพรบผู้สูงอายุพุทธศักราช 2546 ที่ระบุให้จ่ายเบี้ยยังชีพเป็นรายเดือนด้วยอัตรา 600 บาท 700 บาท 800 บาท และ 1,000 บาท ตามขั้นนะครับของอายุของผู้ที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไปไล่ไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับ ก็เป็นแบบขั้นบันไดนะครับซึ่งอัตราดังกล่าวเป็นเพียงเงินสงเคราะห์ที่ไม่เพียงพอต่อการใช้ชีวิตของประชาชนโดยเฉพาะในกลุ่มของผู้สูงอายุที่ไม่มีรายได้ มีรายได้ไม่เพียงพอมีภาระในการดำรงชีวิตหลายด้านถ้ารัฐบาลต้องการสร้างหลักประกันทางสังคมให้กับผู้สูงอายุเพื่อรองรับสังคมสูงวัยต้องปรับอัตราการจ่ายเงินที่กำหนดเป็นหลักการเช่น พิจารณาตามค่าครองชีพเงินเฟ้อโดยต้องไม่ต่ำกว่าเส้นความยากจนของประเทศจะทำให้ผู้สูงอายุสามารถดำรงชีวิตได้ อย่างมีคุณภาพยิ่งขึ้น หากนายกรัฐมนตรีมีความเชื่อและสนับสนุนความเป็นอยู่ของประชากรสูงอายุ ที่ยั่งยืนการตัดสินใจรับรองกฎหมายที่ประชาชนเสนอ นายกรัฐมนตรีก็สามารถกระทำได้แม้จะขัดกับข้อเสนอของคณะกรรมการกฤษฎีกาก็ตามนะครับถ้าฟังตามข้อที่1เนี่ยนะครับมีแนวโน้มนะครับที่ท่านนายกนะครับจะสนับสนุนนะครับในพรบนี้นั่นเองนะครับถ้าฟังตามนี้นะครับก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะครับสำหรับในเรื่องนี้นะครับในข้อที่2นะครับก็เครือข่ายประชาชนเพื่อรัฐสวัสดิการยังยืนยัน เดินหน้าเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีพิจารณา รับรองร่างพระราชบัญญัติบำนาญแห่งชาตินะครับให้เข้าสู่การพิจารณาในวาระแรกในสภาเพราะเป็นกฎหมายที่ประชาชนร่วมกันลงลายมือชื่อเพื่อเสนอตามกฎหมายที่กำหนดสิทธิไว้ตามรัฐธรรมนูญนั่นเองนะครับ ข้อที่3นะครับการรับรองกฎหมายของประชาชนเพื่อเข้าสู่การพิจารณาตามกระบวนการ รัฐสภาเป็นการสนับสนุนและเคารพสิทธิในการมีส่วนร่วมตามระบอบประชาธิปไตย ทางตรงของประชาชนนั่นเองนะครับอันนี้เป็น โดยทางตรงเลยนั่นเองนะครับข้อที่4นะครับหากมีการแก้ไข พระราชบัญญัติผู้สูงอายุ ให้รองรับตามข้อเสนอในกฎหมายฉบับประชาชนหลักการสำคัญที่ต้องมีคือ ต้องเป็นหลักการ การทั่วหน้าเป็นธรรมนั่นเองนะครับให้กำหนดแนวทางการจ่ายบำนาญเป็นรายเดือนที่เพียงพอโดยวิเคราะห์จากค่าครองชีพเงินเฟ้อและเส้นความยากจนของประเทศนะครับต้องปรับสัดส่วน กรรมการนะครับผู้สูงอายุใหม่ให้เปิดกว้างมากยิ่งขึ้นนะครับก็ยังมีการติดแฮชแท็กนะครับของเพจบำนาญแห่งชาติว่าเปลี่ยนเบี้ยยังชีพเป็นบำนาญถ้วนหน้าก็คือเนี่ยนะครับจากเบี้ยยังชีพนะครับที่มีการร่างกฎหมายมาตั้งแต่ปี 2546 แล้วนะครับก็น่าจะต้องมีการปรับเปลี่ยนตรงนี้นะครับถ้าท่านนายกรัฐมนตรีเห็นควรเนี่ยก็น่าจะมีการสนับสนุนให้มีการร่างพระราชบัญญัติบำนาญแห่งชาติขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็อีกแฮชแท็กหนึ่งนะครับก็เขียนว่าบำนาญถ้วนหน้าเป็นสิ่งจำเป็นนะครับ หลายๆท่านนะครับ ได้เข้าไปรับชมรับฟังนะครับการถ่ายทอดสดนะครับของท่านแกนนำนะครับทั้งสองท่านนะครับนี่นะครับนี่ตามภาพนี้เลยนะครับบำนาญถ้วนหน้าเป็นสิ่งจำเป็นภาคประชาชนย้ำเดินหน้าต่อนะครับตรงนี้ยังไม่เป็นที่สิ้นสุดนะครับแต่ใกล้เข้ามาแล้วใกล้เข้ามาจริงๆนะครับจากความคืบหน้าที่นายเอกนำมาฝากนะครับกับหลายๆคนหลายๆท่านในวันนี้ที่ได้รับชมรับฟังคลิปนี้อยู่นะครับก็ โดยการนำของคุณแสงสิรินะครับตรีมคานะครับเนี่ยนะครับก็เป็นการถ่ายทอดสดนะครับถ้าใครที่สนใจในเรื่องนี้นะครับและอยากจะติดตามนะครับในเรื่องของบำนาญแห่งชาติต่างๆเนี่ยนะครับในเรื่องของสิทธิประโยชน์นะครับของผู้ที่สูงอายุนะครับของผู้ที่สูงวัยอย่างเราๆท่านเนี่ยนะครับพี่ป้าน้าอาต่างๆที่ติดตามรับชมรับฟังช่องของนายเอกอยู่นะครับ ก็ให้ไปติดตามนะครับที่เพจบำนาญแห่งชาติได้เลยก็จะมีความเคลื่อนไหวมาโดยต่อเนื่องเป็นระยะระยะนะครับสำหรับในเรื่องนี้นะครับการดำเนินการยังไม่เป็นที่สิ้นสุดนะครับการดำเนินการตอนนี้ดำเนินการมา323วันแล้วนะครับก็ยังมีการ ทวงถามกันอยู่ตลอดนะครับถ้ามีความคืบหน้าในเรื่องนี้อย่างไรนะครับแต่แนวโน้มน่าจะไปในทางที่ดีนะครับตรงนี้ก็ขอให้พี่น้องพี่ป้าน้าอาต่างๆนะครับ เตรียมตัวนะครับรอฟังข่าวดีกันได้เลยนะครับถ้ามีความคืบหน้าเรื่องข่าวนี้อย่างไรนายเอกจะมานำเสนอโดยเร็วโดยด่วนเลยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับถ้ามีสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่องไปก็ต้องขอกราบประทานอภัยกับทุกท่านมาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ
ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับและถ้าท่านเห็นว่าคลิปข่าวสารนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดแชร์ออกไปและฝากกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนายเอกด้วยนะครับ